ครับ ต่อไปเป็นหน้า 131 นะครับ เป็นสูตรที่ใช้คำนวณวงจรไฟฟ้านะครับ เป็นสูตรที่ใช้คำนวณวงจร สูตรของมันคือ I คือกระแส I เท่ากับ E ส่วน R ใหญ่บวก R เล็ก R ใหญ่คือความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ R เล็กคือความต้านทานภายในนะครับ มาเรามาดูตัวอย่างกันเพื่อความเข้าใจ แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ มีความต้านทานภายในน้อยมาก เมื่อต่อกับกระดิ่ง 10 โอห์ม จงหากระแสไฟฟ้าในวงจร เขาให้สูตรมาแล้ว เรื่องของเรื่องข้อนี้คือเขาให้หาความกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็ใส่แทนค่าไป นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ เท่ากับ 12 R ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ R ใหญ่คือ 10 R เล็กนี่ แสดงว่า R เท่ากับ 0 ความต้านทานภายในน้อยมาก นี่ไง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็น 12 ส่วน 10 ข้อนี้ก็จึงมีค่าเท่ากับ 1.2 แอมป์ นะครับ อย่าลืมนะ ในการหาจำสูตรให้ได้นะครับ มันมีอีกอันหนึ่งที่วันนั้นพูดในส่วนของเนื้อหาไปแล้วก็คือวัตต์ วัตต์ก็คือความค่าของความสว่างนะครับ ก็ต้องหาความ คูณให้ได้นะครับ ทีนี้ที่ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะให้นักเรียนเนี่ยทบทวนกันบ่อยๆนะครับ กลับไปทบทวนโจทย์พร้อมกับฟังของครูแชมป์บ่อยๆ แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนนะครับ ก็ ติดตาม กันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ